นี่ทุกคนมีคนบอกว่า NASA ออกมา confirm ว่า UFO มีจริง เรื่องเนี่ยจริงหรือเปล่า สวัสดีค่ะวิเจ Channel Point View ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอเอาน้องเอเลี่ยนออกไปก่อนเพราะว่าเป็นอุปสรรคการเล่าเหลือเกินอ่ะเริ่มเวลาปกติแล้วที่เราพูดถึง UFO เนี่ยนะ เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันคือจานบินที่บินไปบินมา เป็นเรื่องลึกลับ เป็นอะไรที่แบบอยู่ในนิยายไซไฟใช่ไหมหรือว่าเราก็จะนึกถึงคนเพ้อๆบางคนที่เชื่อเป็นจริงเป็นจังว่า UFO เนี่ยมีจริงมีจริง แต่ล่าสุดทุกคนรู้ไหมคะว่า NASA เนี่ยออกมาจัดการประชุมเรื่อง UFO เป็นครั้งแรกของโลก เฮ้ย หรือว่า NASA confirm แล้วว่า UFO มีจริง สรุปแล้ว UFO เนี่ยมีจริงหรือเปล่า วันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ปกติแล้วเนี่ยนะคะ เวลาที่พูดถึงเรื่อง UFO เนี่ยมันก็จะมีกลุ่มคนที่เชื่อแล้วก็กลุ่มคนที่ไม่เชื่อใช่ไหมสำหรับกลุ่มคนที่ไม่เชื่อเนี่ยนะคะ ก็จะมองว่าเฮ้ย UFO เป็นเรื่องไร้สาระเป็นทฤษฎีสมคบคิด เป็นเรื่องที่สร้างขึ้นมาหลอกกัน แต่สำหรับคนที่เชื่อเรื่อง UFO เนี่ยทุกคนรู้ไหมว่าเขามีการจัดประชุมอะไรกันเป็นจริงเป็นจัง มีการเก็บสถิติ เก็บข้อมูล มีการศึกษาเป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็มีหน่วยงานที่ดูแลเรื่องการศึกษา UFO โดยตรงเลยนะคะ และบอกเลยว่าในบรรดาหน่วยงานทั้งหลายเนี่ยมีหน่วยงานที่เป็นจริงเป็นจังขนาดที่เพนตากอนของสหรัฐอเมริการวมไปถึงนาซาเนี่ยก็ยังมาศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ UFO ค่ะ นอกจากนี้นะเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยทุกคนรู้ไหมว่า NASA เนี่ยนะคะได้จัดตั้งทีมศึกษาสิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่สามารถอธิบายได้ คือเขาบอกว่าคำว่า UFO เนี่ยมันแปลว่า Unidentified Flying Object มันแค่สิ่งที่เราระบุไม่ได้แล้วบินไปบินมา เขาบอกว่าเขาอยากศึกษาอะไรมากกว่านั้น เขาก็เลยเปลี่ยนชื่อเรียกสิ่งนี้นะคะเป็น UAP หรือ Unidentified Anomalous Phenomena ค่ะ คือพอเปลี่ยนชื่อเป็น UAP เนี่ยเขาศึกษาเป็นจริงเป็นจังมากกว่าเดิม แล้วก็ขยายวงการศึกษาเนี่ยกว้างกว่าเดิมนะคะ คือเขาไม่ได้ศึกษาแค่อะไรที่แบบบินไปบินมาบนอากาศละ แต่ว่าจะอยู่ในน้ำหรือว่าจะเคลื่อนผ่านตัวกลางอะไร ถ้ามัน identify ไม่ได้เขาถือว่านี่แหละ UAP ฉันจะศึกษาหมดเลย ประเด็นก็คือเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ย NASA เขาเพิ่งจะมีการจัดประชุมแบบเป็นสาธารณะครั้งแรกแถลงให้ประชาชนรู้เป็นครั้งแรกนะคะ ว่าผลการศึกษาของ UAP เนี่ยมันเป็นยังไงเขาไปเจออะไรบ้าง แต่ก่อนที่เราจะมาฟังคำตอบสั้นๆง่ายๆว่าเออปีที่ผ่านมาเขาเจออะไรบ้างเนี่ยนะ เราต้องมาดูย้อนในอดีตก่อนว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเคยเจออะไรกันมาบ้าง ถ้านับสมัยแต่ก่อนเนี่ยนะรายงานการเจอ UFO หรือ Unidentified Flying Object เนี่ยส่วนมากก็จะเริ่มช่วงรอยต่อระหว่างสงครามโลกครั้งที่ สอง ต่อมาช่วงสงครามเย็นนี่แหละค่ะ เพราะว่าถ้าเราดูตามความหมายศัพท์เลยเนี่ยนะ UFO มันหมายถึงสิ่งที่ลอยไปลอยมาบินไปบินมาแล้วเราก็ตอบไม่ได้ว่ามันคืออะไรใช่ไหม Unidentified เนี่ยทีเนี้ยในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าแรกๆสุดๆเลยเนี่ยหน่วยงานที่เขาตั้งขึ้นมาดูแลเรื่อง UFO เรื่องอะไรอะ่ะเขาไม่ได้สนใจหรอกว่า UFO เนี่ยเป็นยานอวกาศของเอเลี่ยนของอะไรที่จะมาบุกโลก แต่เขาคิดแค่ว่าเฮ้ยในเมื่อมันเป็นอะไรสักอย่างบินไปบินมาแล้วเรากำหนดไม่ได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ศัตรูของเราในช่วงสงครามเย็นเนี่ยส่งมาสอดแนมเราหรือเปล่า คือในยุคแรกเนี่ยอเมริกาเขาพูดถึง UFO เพราะว่าเขากลัวยานที่แบบระบุไม่ได้ จากพวกคอมมิวนิสต์จากพวกโซเวียตเกาหลีเหนือจากจีนจากอะไรอย่างนี้กันค่ะแปลว่าเรื่องของ UFO เนี่ยอยู่ในความสนใจของผู้นำสหรัฐอเมริกาตั้งแต่แรกแล้วแต่เขาสนใจในฐานะสิ่งที่อาจจะเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของประเทศเขาได้นะในช่วงเวลาแห่งสงครามทีนี้ประเด็นก็คือในช่วงแรกๆที่เขาสนใจกันนะเพราะว่ามันมีคนเห็นอะไรก็ไม่รู้บินไปบินมาในฟ้าแล้วระบุไม่ได้เนี่ยบ่อยนะคะดังนั้นพอเห็นบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าเขาก็ต้องมีหน่วยงานขึ้นมาดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะแล้วว่าเฮ้ยมันใช่หรือเปล่ามันคือโซเวียตหรือมันคืออะไรกันแน่เขาก็เลยก่อตั้งเป็นโครงการหนึ่งขึ้นมานะคะชื่อว่า Project Blue Book ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะปรากฏว่าก่อตั้งโปรเจกต์นี้มาได้ไม่นานนะผ่านไปไม่กี่เดือนเองก็มีเคสเจอ UFO ที่โด่งดังมากระดับโลกนะคะก็คือมีนักบินคนหนึ่งชื่อว่าคุณเคนเนตอาร์โนในขณะที่เขากำลังขับเครื่องบินอยู่นะเขาก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยฉันเห็นยานเก้าลำที่ระบุไม่ได้เลยว่ามันมาจากไหนอะไรยังไงบินผ่านภูเขาเรนเนียด้วยความเร็วประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาก็เอาไปเล่าให้นักข่าวฟังนะบอกว่าเนี่ยหน้าตามันแปลกมากเลยนะมันไม่เหมือนเครื่องบินอ่ะมันเหมือนจานรองแก้วที่บินไปบินมาได้แล้วเนี่ยเป็นเคสที่มีคนอธิบายหน้าตาของ UFO ชัดๆครั้งแรกว่าหน้าตามันเป็นแบบนี้มันไม่ได้เป็นแค่อะไรก็ไม่รู้ที่ลอยไปลอยมาแต่เขาสามารถระบุหน้าตาของมันได้แล้วนะคะดังนั้นคนก็แบบแตกตื่นกันว่าเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะคือในสมองคนอ่ะมันไม่ได้ไปคิดถึงโซเวียตคิดถึงอะไรหรอกพอเห็นจานหน้าตาแปลกๆแบบนี้ลอยไปลอยมาแบบนี้เขาก็มีการตั้งชื่อกันบอกว่าเฮ้ยเราเรียกสิ่งนี้ว่า Flying Saucer ไหมคือจานบินได้อ่ะและยังไม่พอนะผ่านไปแค่สองสัปดาห์มีชาวบ้านบอกว่ามันมีวัตถุประหลาดเนี่ยนะตกลงมาในฟาร์มแห่งหนึ่งใกล้ๆเมืองรอสเวลล์แถวรัฐนิวเม็กซิโกเจ้าของฟาร์มก็คือเมาส์เลยบอกว่าฉันไม่เคยเห็นอะไรหน้าตาแบบนี้มาก่อนเลยเธอและผ่านไปแค่ไม่กี่วันนะทหารลงค่ะสถานีทหารอากาศรอสเวลล์เนี่ยลงไปเลยไปเก็บกู้ซากนี้มาแล้วเขาก็แถลงเลยบอกว่าเขาเจอ Flying Disc คือจานบินได้เป็นจานบินแบบจานบินเลยนะปรากฏเรื่องนี้ก็มีนักข่าวไปเขียนลงหนังสือพิมพ์เท่านั้นแหละคนแตกตื่นกันเลยนะคะเพราะว่าเจอสองเคสติดคนก็แบบว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่โซเวียตแล้วอันนี้ต้องเป็นมนุษย์ต่างดาวบุกโลกแน่ๆเลยเธอปรากฏพอคนแตกตื่นปุ๊บอยู่ดีๆแถลงการเปลี่ยนค่ะหน่วยงานรัฐบอกใหม่เลยบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ได้เจอแบบว่าจานอากาศอะไรก็ไม่รู้บินได้แต่ว่ามันเป็นแค่บอลลูนตรวจอากาศเฉยๆและแน่นอนว่าด้วยชื่อเสียงของหน่วยงานรัฐอเมริกาที่วิวเคยเล่าไปแล้วว่าประชาชนเขาไม่ได้เชื่อรัฐบาลเลยขนาดนั้นเพราะเขาโดนหลอกแบบขี้จุมาหลายรอบแล้วนะดังนั้นเขาก็บอกว่าเธอเธอขี้จุกลบข่าวแน่ๆฉันไม่เชื่อเธอหรอกว่ามันจะเป็นบอลลูนตรวจอากาศมันจะต้องเป็น UFO มันจะต้องเป็นยานของมนุษย์ต่างดาวแน่ๆแล้วหลังจากนั้นนะคนก็เริ่มสังเกตนู่นสังเกตนี่สังเกตนั่นกันมากขึ้นเรื่อยๆนะต้องบอกว่าตั้งแต่ก่อตั้งโปรเจกต์ Blue Book ขึ้นมาเนี่ยนะมีคนรายงานว่าเจออะไรแปลกๆแบบนี้เยอะมากทุกคนคือรายงานกันเอาไว้ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสิบแปด เคสด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นแสงลึกลับวัตถุลึกลับเรดาร์ปริศนาซึ่งรายงานที่ว่านี่คือมาจากหลายแหล่งมากนะไม่ว่าจะเป็นทหารอากาศนักบินนักอุตุนิยมวิทยานักดาราศาสตร์แล้วก็แหล่งอื่นๆอีกเต็มไปหมดคือใครเห็นอะไรก็รายงานรายงานรายงานกันเข้าไปแต่ปรากฏว่าโครงการนี้ก็ไม่ได้อยู่ยาวมากค่ะก็ปิดตัวไปในปี หนึ่งพัน พันเก้าร้อยหกสิบเก้า คิดดูนี่เปิดแค่ไม่กี่ปีเองนะยังเจอแบบเป็นหมื่นเหตุการณ์เลยอะแต่ใดๆก็ตามหลังจากโครงการนี้ปิดตัวไปก็ไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะจบลงแบบอ่ะไม่มีใครเจออะไรแล้วก็ยังมีคนรายงานกันเข้ามาเรื่อยๆว่าฉันเจอนั่นฉันเจอนี้ฉันเจอนู้นนะซึ่งพอมันมีคนเจอกันบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มคนที่เชื่อใช่ปะกลุ่มคนที่เชื่อทั้งหลายเนี่ยเขาก็เลยเหมือนแบบว่าอ่ะเรามาตั้งชื่อกลุ่มเราเถอะเราเรียกตัวเองว่า UFOlogist คือนักศึกษา UFO ซึ่งไอ้เจ้ากลุ่ม UFOlogist เนี่ยเขาก็เชื่อมากๆเลยว่าเรื่อง UFO มีจริงแต่รัฐบาลพยายามปิดไว้พยายามปิดไว้เขาก็เลยพยายามยื่นเรื่องไปหารัฐบาลกลางเรื่อยๆนะคะบอกว่าเธอเธอซ่อนอย่างนี้ไม่ได้เธอคิดจุใส่ฉันไม่ได้เธอเปิดออกมาเดี๋ยวนี้นะว่าเธอเจอ UFO จริงๆแล้วเธอมีข้อมูลเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวจริงๆใช่ไหมทีเนี้ยประเด็นที่ทำให้เรื่อง UFO เนี่ยมันกระพือหนักเลยเนี่ยนะคะก็คือในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยสหรัฐอเมริกามีการตั้งบริเวณหนึ่งที่เขาไว้แบบทดสอบเครื่องบินสอดแนมใช่ปะมันก็คือ Area ห้าสิบเอ็ด ค่ะซึ่งมิวเคยเล่าไปแล้วเต็มๆมานะว่าเฮ้ยเขาออกมาเปิดเผยแล้วนะว่าเขาทดสอบเครื่องบินสอดแนมเขาอะไรแต่ว่าเขาไม่ได้บอกนะตอนนั้นดังนั้นคนก็เลยเห็นอะไรแปลกๆบินได้แถวนั้นเต็มไปหมดอย่างไรก็ตามค่ะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราเพิ่งจะมารู้กันไม่นานนะในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาไม่ได้รู้ไงว่ามันแบบเป็นเครื่องบินสอดแนมแล้วเขาก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลปิดเอาไว้ทำไมอะไรยังไงเขาก็แบบเอ้ยมันเป็นอะไรบริเวณที่เอาไว้ทดสอบมนุษย์ต่างดาวติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่านะคะแล้วยิ่งในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยนะมันมีนักฟิสิกส์คนหนึ่งออกมาอ้างบอกว่าฉันเคยทำงานใน Area ห้าสิบเอ็ด แล้วเขาก็ออกมาบอกว่าใน Area ห้าสิบเอ็ด เนี่ยนะมันมียานอยู่เก้าลำด้วยกันที่จอดเอาไว้ที่โรงเก็บเครื่องบินน่ะเขาทดสอบมาแล้วเขามั่นใจมากว่ายานเนี้ยเป็นยานจากนอกโลกเพราะว่ามันประกอบไปด้วยธาตุหนึ่งหนึ่งห้าซึ่งมันเป็นธาตุที่ไม่เจอในโลกนะแล้วมันก็มีฤทธิ์แบบต้านแรงโน้มถ่วงได้แล้วเขาก็เล่าต่อเลยบอกว่าเนี่ยนะรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยรวบรวมธาตุนี้จากยานเก้าลำรวมมาได้ทั้งหมดห้าร้อยปอนด์แล้วเขาก็กำลังวิจัยเกี่ยวกับเครื่องยนต์ที่จะใช้ธาตุนี้ใช้อะไรคือเป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะแล้วเรื่องนี้ไม่ว่าจะจริงหรือจะโม้หรือจะอะไรนะแต่มันจุดประกายให้คนในยุค แปดสิบน่ะบ้า UFO กันขึ้นมาเลยว่ามันมีจริงหรือเปล่ามันมีจริงหรือเปล่านักข่งนักข่าวก็พยายามเข้าไปขุดเข้าไปอะไรคนก็พยายามไปแอบดู Area ห้าสิบเอ็ด กันไปสัมภาษณ์คนนั้นสัมภาษณ์คนนี้จนกระทั่งมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยนะคะมันก็มีกลุ่มคนที่บ้า UFO เชื่อใน UFO แล้วก็เชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติอื่นๆเนี่ยแล้วเขาก็รวมตัวกันเป็นชุมนุมวิทยาศาสตร์เล็กๆชื่อว่า National Institute for Discovery Science หรือ เอ็น ไอ ดี เอส นะคะกลุ่มนี้ไม่ใช่ไก่กานะทุกคนแต่ว่าเขาได้รับเงินทุนสนับสนุนจากนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์คนหนึ่งแล้วเขาก็ยังมีสมาชิกกลุ่มที่เป็นแบบอดีตนักบินอวกาศอย่างเช่นเอ็ดมิเชลแฮร์ริสันสมิธแล้วยังไม่พอนะคะมีสมาชิกเป็นสสพรรคเดโมแครตด้วยชื่อว่าแฮร์รี่รีดค่ะซึ่งถามว่าทำไมวิวต้องยกตัวอย่างคนพวกนี้ขึ้นมาคืออยากให้เห็นไงว่าคนที่เขาเชื่อเรื่อง UFO เนี่ยมันไม่ได้มีแต่แบบชาวบ้านขนาดอดีตนักบินอวกาศขนาดสสยังเชื่อเลยอะทุกคนเสร็จแล้วพอ เอ็น ไอ ดี เอส เนี่ยเปิดตัวขึ้นมาเขาก็เปิดรับเลยบอกว่าใครเจอปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติอะไรรายงานเข้ามารายงานเข้ามาก่อนหน้าที่จะมี เอ็น ไอ ดี เอส เนี่ยนะในช่วงที่มันเป็นแกลบช่องว่างที่มันไม่มีหน่วยงานอะไรดูแลเนี่ยมันมีคนเห็นนั่นนี่นู่นอยู่แหละแต่เขาไม่กล้าแจ้งทางการกันไงเพราะว่าถ้าแจ้งไปเดี๋ยวโดนหาว่าบ้าเดี๋ยวอะไรแต่พอมี เอ็น ไอ ดี เอส เปิดตัวมาแล้วเปิดอย่างเป็นทางการมากเปิดแบบยิ่งใหญ่อลังการแล้วบอกอย่างเป็นแบบสาธารณะเลยว่าถ้าใครเจอ UFO เจออะไรแปลกๆรายงานฉันมันก็เลยมีคนรายงานเข้ามาแบบกระหน่ำเลยค่ะทีนี้ทีนี้ในบรรดาที่เขารายงานรายงานกันมามันมีที่ดินผืนหนึ่งที่ใกล้ๆตรงนั้นน่ะมีคนรายงานมาเยอะมากว่ามันมีปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติอยู่นะดังนั้น เอ็น ไอ ดี เอส ก็บอกว่าถ้าฉันจะวิจัยเรื่องนี้ฉันซื้อที่ตรงนี้เลยดีกว่าเขาก็เลยซื้อที่ขึ้นมานะคะห้าร้อยสิบสองเอเคอร์ตรงบริเวณรัฐยูทาห์ตรงนั้นเนี่ยเขาจะเรียกว่า Skinwalker Ranch เขาก็ซื้อขึ้นมาเลยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซึ่งถามว่าแถวนั้นน่ะเขาเจอปรากฏการณ์อะไรกันถึงขั้นต้องซื้อที่อ่ะเขาบอกว่ามีวัตถุทรงกลมลึกลับบินอยู่เหนือท้องฟ้าไปมาเจอแสงประหลาดเจอสัตว์ขนาดใหญ่ระบุชนิดไม่ได้มีตาสีแดงเรืองแสงแล้วก็ถูกยิงก็ยังไม่ตายอีกนะแต่ที่ได้รับรายงานบ่อยที่สุดเลยนะคะคือเรื่องวัวค่ะเกษตรกรแถวนั้นน่ะเขาเจอว่ามีวัวตายแบบผิดธรรมชาติเยอะมากมีซากวัวที่แบบถูกผ่าตัดอย่างสวยงามมีอวัยวะบางอย่างถูกเอาออกไปเช่นตาเช่นหูเช่นเต้านมบางเคสเจอซากวัวที่โดนระบายเลือดออกอะเกลี้ยงตัวเลยคือมันเหมือนเป็นพิธีกรรมอะไรบางอย่างแต่พอไปตรวจสอบก็อ้าวไม่เจอรอยเท้าคนไม่เจอรอยเท้าสัตว์แล้วใครทำอะดังนั้นคนมันก็เลยมารายงาน เอ็น ไอ ดี เอส นี่แหละแล้วส่วนใหญ่เขาก็จะเชื่อกันว่า UFO ทำ UFO ทำแน่ๆนะคะเป็นเอเลี่ยนเป็นอะไรมาแบบอุ้ยมาทดลองกับวัวนี่คือสาเหตุที่เวลาเราดูการ์ตูนดูอะไรที่เขาชอบทำเรื่องเกี่ยวกับเอเลี่ยนอ่ะมันมักจะมีรูปจานบินแล้วก็เป็นแสงลงมาวืบแล้วดูดวัวขึ้นไปอ่ะก็เพราะบริเวณนี้นี่แหละอย่างไรก็ตามค่ะ เอ็น ไอ ดี เอส ก็ซื้อที่ดินบริเวณนี้แล้วก็พยายามไปทำวิจัยอะไรอยู่ ยี่สิบ ปีปรากฏว่าไม่ได้รายงานอะไรมาเป็นชิ้นเป็นอันเลยมีแต่รายงานว่าเจอนั่นเจอนี่เจอนู่นแต่พอจะไปพิสูจน์มันก็พิสูจน์อะไรไม่ได้นะคะสุดท้ายด้วยงบประมาณด้วยอะไรที่มันเยอะเกินไปปี สองพันสี่ เนี่ย เอ็น ไอ ดี เอส ก็เลยต้องปิดตัวไปค่ะส่วนผู้ก่อตั้งเดิมเขาก็แบบถอดใจแล้วก็ไปสนใจอุตสาหกรรมอวกาศแทนอารมณ์เป็นคล้ายๆอีลอน มัสก์อะไรไปอะนะแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็ยังมีคนเจอเคสเจออะไรอีกอย่างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็มีคนเจอก็ถ่ายรูปไว้ได้หรือในปี สองพันสี่ เนี่ยก็มีแบบนักบินของกองทัพเรือก็ไปเจอวัตถุลึกลับในขณะที่กำลังบินอยู่ซึ่งเคสเนี้ยคือถ่ายไว้ด้วยกล้องอินฟราเรดได้ด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นเครื่องบินของกองทัพของอะไรไงแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยปิดข่าวไว้เพิ่งจะมาเปิดเผยไม่นานมานี้เองอะจนมาเมื่อช่วงปี สองพันสิบสี่ ผ่านไปอีกสิบ ปีปรากฏว่าพวกเครื่องมงเครื่องบินอะไรของกองทัพทั้งหลายเขาอัปเกรดเรดาร์กันค่ะเพราะว่าเทคโนโลยีมันมาใหม่ละไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเหมือนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ละพอเปลี่ยนเรดาร์เท่านั้นแหละโอ้โหทีนี้เจอเคสเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นเจอวัตถุลึกลับที่ลอยได้แต่ไม่มีควันไม่มีเครื่องยนต์แถมดูจะบินด้วยความเร็วเหนือเสียงอีกมันคืออะไรแบบซูเปอร์แมนหรือไอรอนแมนบินไปบินมาหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่ไงพวกนั้นก็มีคนรายงานรายงานรายงานไปหน่วยงานรัฐก็เก็บข้อมูลเก็บข้อมูลรายงานไปที่เพนตากอนที่อะไรนะคะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เปิดเผยออกมาแล้วช่วงนั้นมีคนเจอกันเยอะรายงานกันเยอะถึงขนาดที่เพนตากอนบอกว่าเดี๋ยวก่อนพอก่อนเลิกรายงานเรื่อง UFO ก่อนถ้าสมมติว่าไอ้เจ้า UFO หรืออะไรก็ไม่รู้ที่บินไปบินมาเนี่ยมันไม่ได้ทำอันตรายหรือมันไม่ได้มีผลอะไรต่อความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาก็ไม่ต้องบอกก็ได้มันเยอะแล้วแล้วจนมาปี สองพันสิบเจ็ด มันก็มีเคสอีกคือนักดาราศาสตร์ที่แบบอยู่ภายใต้ทีมของ NASA แถวฮาวายอ่ะเขาก็ส่องกล้องไปเจอวัตถุโบราณหน้าตาคล้ายกับมวนซิก้าขนาดประมาณ สองร้อย เมตรนะคะแล้วก็เคลื่อนตัวเนี่ยเข้ามาในระบบสุริยะเขาก็เลยตั้งชื่อมันว่าโอมูอามูอาเป็นภาษาฮาวายอะนะแปลว่าผู้ส่งสารจากแดนไกลซึ่งตอนแรกนักดาราศาสตร์ก็ไม่ได้สนใจเจ้าโอมูอามูอาอะไรนี่มากหรอกเพราะว่ามันก็คงเป็นดาวหางแหละเคลื่อนเข้ามาในระบบสุริยะปกติ แต่ปรากฏว่าส่องไปส่องมา มันเคลื่อนตัวแล้วมันเปลี่ยนทิศอะทุกคน คือดาวหางมันไม่ควรจะเปลี่ยนทิศได้ มันควรจะแบบเหวี่ยงอะไรอย่างนี้ตามกฎแรงโน้มถ่วงแรงดึงดูดอะไรของมันใช่ปะแต่เนี้ยมันเคลื่อนแล้วมันเปลี่ยนทิศปุ๊บแล้วที่สำคัญมันไม่ได้มีหางเหมือนดาวหางแบบที่มันควรจะเป็นแบบว่าดาวหางมันต้องแบบเผามงเผาไหม้แล้วทิ้งหางทิ้งอะไรไว้ใช่ปะอันนี้มันไม่ใช่อ่ะเขาก็เลยเริ่มเอะว่า หรือมันจะเป็นยานจากมนุษย์ต่างดาวอะไรมันถึงควบคุมตัวเองเปลี่ยนทิศทางได้ ก็คือพูดง่ายๆนะคะ มีรายงานเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบ สองพันยี่สิบสอง สองพัน อะไรก็ยังมีรายงานเข้ามาอยู่ค่ะ และต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ฝั่งสหรัฐอเมริกานะคะ ที่เขาเจอรายงานวัตถุประหลาดแบบนี้ คือไม่ใช่ว่าแบบอ่ะชาวอเมริกันเจอกันอยู่ประเทศเดียวมโนกันไปเองนะ แต่ส่วนอื่นๆของโลกเขาก็เจอเหมือนกันค่ะ อย่างในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะคะ มีโดรนตัวหนึ่งแถวตะวันออกกลางเนี่ยเขาก็จับได้แบบเฮ้ยอะไรแปลกๆลอยอยู่บนท้องฟ้า หรืออีกที่หนึ่งนะคะที่มีคนเจอวัตถุแปลกๆลอยบนท้องฟ้าบ่อยมากก็คือ Wales Triangle ค่ะ ก็เป็นอยู่ที่เวลส์ที่สหราชอาณาจักรนะ อย่างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยนะคะที่เวลส์มีนักเรียนกับครู สิบห้า คน เห็นวัตถุประหลาดพร้อมกันค่ะหน้าตาคล้ายซิก้าคล้ายซิก้าอีกแล้วนะ ตัวเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าวัตถุประหลาดเนี่ยตกลงมาที่ทุ่งหญ้าใกล้โรงเรียน แล้วก็บอกว่ามีสิ่งมีชีวิตที่แบบตัวสีเงินเงินหูแหลมๆเนี่ยโผล่มาด้วยนะคะ แต่คนก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้หรอกค่ะ เพราะว่าคนเล่าส่วนใหญ่เป็นเด็กอายุ เก้า ขวบ สิบเอ็ด ขวบเท่านั้นอะหรือที่หนึ่งที่น่าสนใจก็คือที่ออสเตรเลียนะคะ ที่มีเมืองเมืองหนึ่งเป็นเมืองแบบ no name เลย แต่มีปรากฏการณ์เจอ UFO บ่อยมาก จนเขาเรียกว่าเป็นแบบเมืองหลวง UFO ไปเลยนะคะ แม้แต่ที่ไทยเราเองอะประเทศไทยเราเนี่ยก็มีรายงานการเจอ UFO เหมือนกันค่ะ คือเมื่อปี สองพันหก ที่ท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยชาวบ้านก็บอกว่าเห็นจานบินลอยอยู่บนท้องฟ้าบ่อยมาก แล้วก็มีชาวบ้านเล่าว่ามีมนุษย์ต่างดาวเดินลงมาด้วยนะอะไรด้วยนะ ดังนั้นคนก็เชื่อกันว่าเนี่ยต้องเป็นบริเวณที่ซ่องสุมของมนุษย์ต่างดาวแน่ๆ ยังยังไม่พอเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด แถวลาดพร้าวค่ะทุกคนลาดพร้าวกรุงเทพก็มีคนบอกว่าเจอยานประหลาดบนฟ้ารูปร่างหน้าตาเป็นแบบสามเหลี่ยม ถัดมา ยี่สิบสอง ตุลาคม ปีเดียวกันเลย ประมาณ สอง ทุ่มก็มีคนเจอยาน UFO อีกครั้งหนึ่งแถวลาดพร้าวเหมือนกัน เป็นวัตถุความเร็วสูงเลยวิ่งจากทางตะวันตกไปตะวันออกแฟบแค่นี้แล้วก็ไป ยังไม่พอที่เชียงใหม่นักท่องเที่ยวก็อ้างว่าสามารถถ่ายภาพ UFO ได้อะไรได้ ส่วนปี สองพันสิบห้า มีคนเจอที่สงขลาค่ะ แล้วที่นครสวรรค์นี่มีข่าวเลยนะว่าเจอบ่อย จนในที่สุดบ่อยถึงขนาดที่ว่าที่สถานปฏิบัติธรรมเขากะลาจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยกลายเป็นจุดส่อง UFO ไปเลยค่ะ แต่ว่าเนื่องจากตรงที่เขาไปส่อง UFO กันอะมันอยู่ในเขตป่า ดังนั้นปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่ป่าไม้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็เลยสั่งปิดพื้นที่แล้วบอกว่าไม่ให้ไปค้างคืนดู UFO กันแล้วค่ะ ดังนั้นต้องบอกว่าเคสเจอ UFO ในโลกเนี่ยเยอะมากนะทุกคนจนเอาจริงๆฟังมาถึงจุดนี้ก็อาจจะเริ่มรู้สึกน่าเชื่อถือแล้วว่าเป็นไปได้หรือเปล่านะ เป็นไปได้หรือเปล่านะ แต่มันก็มีคนอีกจำนวนมากในโลกเลยที่ไม่ได้เชื่อเรื่อง UFO ดังนั้นทั้งคลิปนี้เราพูดเรื่องคนที่เชื่อมาแล้ว เรามาฟังเรื่องคนที่ไม่เชื่อดีกว่าว่า แล้วเขาให้คำอธิบายยังไงนะคะ เริ่มจากเรื่องแรกเลยคือเรื่องธาตุหนึ่งหนึ่งห้า ที่บอกว่าต้านแรงโน้มถ่วงได้อะไรได้เจอที่ Area 51 แล้วเขาตั้งใจจะเอามาทำยานนะคะ มันก็มีคนออกมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยตามหลักวิทยาศาสตร์เนี้ยไอ้ ธาตุที่เจอมันไม่น่าจะใช่ธาตุหนึ่งหนึ่งห้าแน่ๆเพราะว่าธาตุตัวนี้มันสลายตัวในอากาศเร็วมากมันไม่สามารถเอามาปั้นจนเป็นยานได้เป็นก้อนหรอกหรืออะไรที่เขาเห็นกันบนท้องฟ้าแบบถ่ายรูปติดเป็นรูปสามเหลี่ยมเป็นอะไรมันคือโบเก้ใครเป็นสายถ่ายรูปต้องรู้จักโบเก้แน่ๆลองไปถ่ายรูปย้อนส่งย้อนแสงสิโบเก้เป็นวงๆสวยเลยนั่นแหละที่คุณบอกว่าเป็นเงาประหลาดเป็น UFO ส่วนเคสโอมูอามูอาเนี่ยที่ฮาวายนะนักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยคอร์เนลเนี่ยนะคะเขาก็นำเสนอทฤษฎีบอกว่าเฮ้ยเขามีคำอธิบายให้นะว่าโอมูอามูอาคืออะไรโอมูอามูอาเนี่ยมันอาจจะเป็นเศษน้ำแข็งที่เกิดจากการก่อตัวของดาวเคราะห์คือมันจะคล้ายกับดาวหางมากแต่ว่าเปลือกของมันเนี่ยจะหนากว่าดาวปกตินะทำให้มันไม่เห็นหางแก๊สเป็นปกตินี่แหละแล้วเคสแบบนี้มันเคยเกิดมาแล้วกับดาวเคราะห์แคระที่ชื่อว่าซีรีสอย่าเพิ่งมโนว่ามันจะเป็นแบบยานเป็นอะไรเราเคยเจอจะๆเคยพิสูจน์กันได้มาแล้วหรืออย่างภาพถ่ายนู่นนี่นั่นที่เคยเจอกันเนี่ยเอาไปวิเคราะห์แล้วก็เป็นภาพถ่ายเงาเฉยๆไม่ใช่แบบยานอวกาศหรืออะไรแล้วก็ยังมีคนพยายามอธิบายแบบอื่นๆอีกเต็มเลยนะคะว่าอ๋อเป็นเรื่องบั๊กของระบบถ่ายรูปเป็นเรื่องเงาสะท้อนแสงสะท้อนการหักเหของแสงผ่านชั้นบรรยากาศมันก็ทำให้เกิดเงาแปลกๆบนฟ้าได้เหมือนกันรวมไปถึงมีคนอธิบายในเชิงจิตวิทยาด้วยนะบอกว่ามันอาจจะเป็นการมโนหมู่ก็ได้อย่างอาทิเคสโรงเรียนประถมเจอกันเด็กๆเจอเนี่ยมันอาจจะมีเด็กเริ่มพูดกันว่าเจอเสร็จแล้วคนอื่นก็ต้องคล้อยตามเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะแปลกแยกทำไมฉันถึงไม่เห็นคนเดียวอะไรเงี้ยมันก็เป็นเคสที่เกิดได้ในเด็กเป็นปกติอะแล้วไอ้เคสที่เวลส์เนี่ยจริงๆแล้วที่เด็กเห็นที่ครูเห็นน่ะมันอาจจะไม่ใช่ยานอวกาศมันอาจจะเป็นแค่เครื่องบินของกองทัพอังกฤษก็ได้นะเพราะสมัยนั้นเครื่องบินก็บินว่อนเป็นปกติแล้วแถวเวลส์เนี่ยมีสนามบินตั้งห้าสนามบินมีลานทดลองขีปนาวุธอีกหนึ่งมันเป็นไปได้สูงมากที่แบบเจอกันเยอะๆๆๆนะเครื่องบินหรือไม่ก็ขีปนาวุธนั่นแหละส่วนเรื่องของเคสเพนตากอนของเรื่องนาซาเนี่ยเขาก็แค่มาบอกกันว่าเฮ้ยเขาเห็นสิ่งนั้นเขาเห็นสิ่งนี้แต่เขายังไม่เคยยืนยันเลยว่าไอสิ่งที่เราเจอไอสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันมาจากมนุษย์ต่างดาวแน่ๆหรืออะไรเขาแค่ออกมารายงานว่ามันมี unidentified object คือ object ที่เราก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรเนี่ยบินไปบินมาเท่านั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นชุดข้อมูลของคนที่ไม่เชื่อพูดง่ายๆคือเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันยังไม่ได้มีอันไหนที่ยืนยันเลยว่าไอ้ที่คุณเห็นเห็นกันเนี่ยมันคือ UFO มันคือยานของมนุษย์ต่างดาวมันอาจจะแค่เกิดจากอะไรอื่นๆก็ได้คือตราบใดที่มันยังไม่ได้มีการแบบว่ามนุษย์ต่างดาวโผล่มาแล้วแบบ hello I'm มนุษย์ต่างดาว from UFO เนี่ยมันก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ามันมี UFO ที่บรรจุมนุษย์ต่างดาวที่เป็นยานต่างดาวเนี่ยบินผ่านมาให้เราเห็นจริงๆค่ะว่าแต่ทุกคนฟังแล้วคิดยังไงกันคะลองคอมเมนต์มาบอกวิวด้านล่างหน่อยว่าสรุปเชื่อหรือไม่เชื่อว่า UFO เนี่ยมันมีจริงแต่ว่านี่แหละค่ะก็คือทั้งหมดที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาจริงๆนะส่วนตัววิวอะวิวรู้สึกว่าถามว่า UFO มีจริงไหมมีจริงทุกคนไม่อย่างนั้นเขาจะเจอกันเยอะแยะมากมายหรอแต่คำว่า UFO ของวิวอะต้องไปดูที่นิยามคำว่า UFO ก่อน UFO นิยามคือ Unidentified Flying Object แปลว่าสิ่งที่บินไปบินมาแล้วเราระบุไม่ได้ว่าคืออะไรโลกนี้มีอะไรบินไปบินมาตั้งเยอะแล้วเราก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างในโลกมันอาจจะมีสิ่งที่เราระบุไม่ได้จริงๆก็ได้เช่นถ้าเรามองในมุมสหรัฐอเมริกาเฮ้ยฉันระบุไม่ได้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรแต่ถ้ามองในมุมจีนอ๋อนี่โดรนฉันเองเอามาบินไปบินมาทดสอบอากาศอยู่ใครจะรู้นึกออกปะคือรัฐบาลจีนก็ไม่จำเป็นต้องรายงานทุกอย่างให้สหรัฐอเมริการู้สหรัฐอเมริกาก็อาจจะ unidentified กับสิ่งนั้นหรือมันยังมีคนอื่นๆอีกมากมายในโลกที่กำลังพัฒนา เทคโนโลยีใหม่ๆอะแล้วมันก็ไม่ใช่ทุกเคสที่เขารายงานให้รัฐบาลรู้นึกออกปะอย่างอะถ้าเรานึกเป็นภาพจินตนาการแบบในหนังเลย ตอนนี้โทนี่สตาร์คทดสอบไอรอนแมนอะมันก็ไม่แปลกถ้ารัฐบาลจะเห็นแบบอยู่ดีๆก็มีคนบินผ่านฟ้าไป อันนี้ UFO หรือเปล่านึกออกไหมมันก็ไม่ใช่จำเป็นว่าแบบมีอะไรบินผ่านฟ้าแล้วจะต้องเป็นแบบเอเลี่ยนบินเหมือนซูเปอร์แมนเท่านั้น เป็นไอรอนแมนก็ได้ แค่เขายังไม่ได้รายงานรัฐบาล นี่แหละ โลกนี้มีคนคิดเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเต็มไปหมด เอาง่ายๆนะ ในช่อง YouTube ตั้งหลายช่องยังมีช่องที่แบบว่าทำบอลลูนส่งเบอร์เกอร์ขึ้นไปอวกาศ ส่งไอ้นี่ขึ้นไปขอบฟ้า ส่งนู่นส่งนี่ขึ้นไปเป็น challenge มันก็อาจจะมีเคสที่แบบมีใครเห็นไกลๆแล้วไปจับภาพได้แล้วเข้าใจว่าเป็น UFO ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่ามันก็คือ unidentified flying object สำหรับวิวก็คือพูดง่ายๆ ถามว่าสิ่งที่บินอยู่ในฟ้าแล้วรัฐบาลระบุไม่ได้ว่าคืออะไรมีจริงไหมวิวมองว่ามี แต่ถามว่าแล้วมันคือมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่า อันนี้ก็เปิดให้เป็นช่องว่างให้คนไปจินตนาการกันต่อไปค่ะ เราก็ต้องรอดูข้อพิสูจน์กันต่อไปว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ